ปาดปาดปาดไวไวไว รถประจำตัวผู้ใหญ่บ้านโอ้โหส่งข้างในงามคักนะคะพี่น้องขาเงินสดเงินสดไม่ต้องผ่อนไม่ต้องเป็นหนี้นะคะมีพร้อมแล้วก็พร้อมซื้อเนาะมาขนาดรถของขวัญ ของศิลปินก็ซื้อเงินสดเนาะอืมนะทุกสิ่งทุกอย่างเก็บก่อนแล้วค่อยทำอ่าพอทำแล้วสบายใจไม่ต้องเสียดอกอันนี้หัวใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เราอยู่กับเขามาภายในหนึ่งปีนี่ปะโถ พอเอ๋ยนะพัฒนาอะไรได้ขนาดนั้นนะคะอืมหมุนเวียนเงินทองไหลเข้ามาเทมานะแม้ว่าทางทางเนาะ ออนไลน์นะเงินหล่นจากฟ้าดราม่าเป็นเงินนะหัวธุรกิจหัวการค้าว้ายหัวผู้บริหารลูกๆทุกคนมีเงินมีงานเห็นบอกน้อง ซีแกมก็ซื้อรถเงินสดนะคะเออเด็กๆทุกคนมีเงินใช้ช่วยปลดหนี้ปลดสินพ่อแม่ว้าปลื้มคักในรอบหนึ่งปีนะคะเด็กๆก็พัฒนาจนชนิดที่ว่าโอ้โหก้าวกระโดดมีตัวตนมีแสงมีสีนะคะมีเงินใช้กันทุกคนนะคะมีงานเดี่ยว นะออกงานโดยที่ไม่ต้องมีพ่อนะคะไม่ต้องขายชุดใหญ่ แม่ฮักผู้ใดมักผู้ใดจ้างผู้นั้นได้เบิดนะนึกถึงหัวใจทั้งคนจ้างเนาะทุนบ่ถึงแต่อยากได้ลูกมาฟังอันนี้แหละเขาเรียกว่าการตลาดและก็ปั้นให้ทุกคนได้เก่งได้พัฒนาได้กลายเป็นศิลปินเดี่ยวที่เล่นอยู่หน้าเวทีโดยไม่ต้องเกี่ยวกับใครได้นะคะนั่นคือหัวใจในวันข้างหน้าเด็กๆถ้าพัฒนาแล้วเล่น entertain หน้าฮ้านเนาะหน้าเวทีทำให้ เอฟ ซี ได้ประทับใจและติดใจนะเอาอยู่เมื่อไหร่เขาก็จะมีงานเดี่ยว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 ออกไปเรื่อยๆนะด้วยการรับงานผ่านค่ายโตเกียวฮะธุรกิจทางนั้นอืมธุรกิจทางนั้นเพราะฉะนั้นจุดปัจจัยนี้บอกเลยว่าเด็กๆทุกคนต้องพัฒนาตัวเองนะคะเวลาเขาเล่นกลุ่มเอาตรงๆเนาะยายจ๋าเนี่ยมักตอนเขาเล่นกลุ่มเหรอเพราะมันมีลูกเล่นลูกล่อลูกแง่ลูกยอกลูกหยิกลูก <laughs> ขยุ่มกันม่วนนะคะอืมแต่ถ้าพอไปงานเดี่ยวมันก็จะเป็นแบบ เขาแต่ก็มองเห็นความสามารถการเขินการอายหรือการเล่นของเขาที่ทำให้เราได้ภูมิใจ และเป็นจุดประกายให้เรามองได้เห็นโอ้โห ข้างหน้านะเขามีโอกาสลุยเป็นศิลปินเดี่ยวที่ใครจ้างไปตรงไหนก็ได้เพราะความประทับใจ ของการพัฒนานะคะเออการอัน entertain ความสุข เสียงว่าจำเป็นต้องดี ที่เขาตีว่ามีผู้ใดเสียงดีจากคนนะไม่จำเป็นค่ะด้วยรักและใส่ใจความสุขมันอยู่ข้างในนี่ต่างหากที่มัดใจอืมให้ เอฟ ซี ยังพวกเขาหลงไหลเขาแล้วอยากผลักดันทุกกรณีไม่ว่าใครเข้ามาอยู่ตรงนี้ยายจ๋า welcome นะคะยินดีเนาะและไม่ว่าเด็กๆที่นี่จะไปขึ้นเวทีใครนะเออยายจ๋าก็ยินดีถ้าเขาพร้อมเชิญมองเป็นตลาดเออเป็นการงานเป็นธุรกิจเป็นการตลาดอย่าแคบ นะยิ่งคนบ่มักเนี่ยจ้างเขาไปเนี่ยไปโลดอืมเงินจ่ายมาเขารับเงินจบนะลูกเราได้เงินได้ทองเว้ยอืม จริงๆคิดสั่งสรรค์ เอฟ ซี อ่ะอย่าเอาแต่ใจ บ่ใช่บ่มักคนนี้บ่ให้ลูกเขาไปขึ้นเวทีนั้น อ่าสปิริตของนักการแสดงไปได้ทุกที่อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ไม่สร้างศัตรูเพิ่มนะคะเออโชว์ผลงานสุดท้ายผลงานนั่นแหละจะปกป้องตัวเขาเองจ้า เออเข้าใจได้ในโลกออนไลน์ในโลกธุรกิจนะ นะฝากบอก